สวัสดีค่ะ มาพบกับครูน้ำเล็กนะคะ วันนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆไปฝึกท่องคำคล้องจองและทำท่าประกอบฝนตกพรำพรำ เราไปฝึกกันเลยนะคะ
คำคล้องจอง ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก ไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที
ไปฝึกท่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก ไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกท่องและส่งคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆและคุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย